ผ่องประภัส สวัสดิ์ชัยวิไลล่า สุธิดาสิริลักษณ์สิริสมัย สมเด็จพระบรมราชินีศรีผไทย พระบารมีเกริกไกรไทยตระการ 3 มิถุนายน เฉลิมพระชนมพรรษา ชาวประชาไร้ทุกข์เปี่ยมสุขสาร ขวัญฉัตรคู่มิ่งมงคลดลบันดาล น้อมศิรกรานขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางพัฒนันนิลพัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ตรังเขต 2 พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน โรงเรียนในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ตรังเขต 2